Landmark ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้เมืองชุมแพที่สุดแห่งหนึ่ง หลายๆคนนั้นเคยมาครับ หลายๆคนก็ยังไม่รู้ นี่คือเขื่อนทดน้ำในโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริลำน้ำเชิญครับ เป็นเขื่อนทดน้ำที่สร้างขึ้นกั้นน้ำเชิญไว้ ทดน้ำขึ้นของสาขาฝั่งซ้ายและขวาเพื่อจะนำน้ำนั้นไปหล่อเลี้ยงพื้นที่ทำการเกษตรของประชาชน หมู่บ้านดอนหันตำบลชุมแพอำเภอชุมแพและ หมู่บ้านใกล้เคียงครับ เป็นเขื่อนทดน้ำที่สร้างขึ้นจากโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าฮะ วันนี้ผมจะนำพาทุกท่านมาพบกับ Landmark ที่หลายๆคนนั้นรู้ดีและหลายๆคนนั้นยังไม่รู้ครับ พร้อมสถานที่ประวัติศาสตร์ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านั้นทรงเสด็จมาทอดพระเนตร ตามภาพที่เห็นครับ นี่คือเขื่อนทดน้ำโครงการเนื่องจากพระราชดำริลำเชิญ และต้นไม้นี้ก็คือต้นไม้ที่พระองค์ท่านนั้นได้กางแผนที่เพื่อศึกษาและมีรับสั่งให้สร้างอย่างเร่งด่วนนะครับ นี่คือลานวัดหมู่บ้านดอนหันที่พระองค์นั้น พระราชดำเนินด้วยรถยนต์ครับ และจอดรถพระที่นั่งและเสด็จพระราชดำเนินด้วยเท้าผ่านทุ่งนาไปครับ นี่คือภาพที่ผมนำมา
สวัสดีครับผมผมช่างก๊อฟนนท์อาสาฝนหลวงรายงานสภาพอากาศครับวันนี้รายงานสภาพอากาศที่คลองสาขาฝั่งซ้ายของเขื่อนทดน้ำในโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริลำน้ำเชิญฮะซึ่งเป็นคลองสาขาฝั่งซ้ายที่ไหลหล่อเลี้ยงเกษตรกรหล่อเลี้ยงประชาชนตำบลชุมแพ เกือบทั้งตำบลนั่นเองครับให้มีน้ำทำการเกษตรน้ำมี พอที่จะ ทำการเกษตรตลอดทั้งปีรวมทั้งน้ำกินน้ำใช้นั่นเองครับคลองสาขาฝั่งซ้ายนี้ครับเกิดขึ้นจากการทดน้ำลำน้ำเชิญทำให้ยกระดับน้ำไหลเข้าคลองสาขาฝั่งซ้ายซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเสด็จ มาที่ ตำบลชุมแพ และ มีรับสั่งให้สร้างเขื่อนทดน้ำอย่างเร่งด่วนเพื่อเกษตรกร ตำบลชุมแพนั่นเองครับ ด้านหลังผมนี่ก็คือถนนที่สร้างใหม่เป็น Landmark สำหรับเดินวิ่งหรือปั่นจักรยานนะครับชมทุ่งซึมซับ การอยู่หรือซึมซับวัฒนธรรมอารยธรรมของเกษตรกร บ้านดอนหันตำบลชุมแพ แล้วก็ทอดยาวไปจนถึง บ้านแห่นะฮะบ้านนาดอกไม้ บ้านหนองบัวหนองจิก ถนนสายนี้ เลียบตลอดทั้งคลองรวมทั้ง เส้นนี้ สิบห้ากิโลเมตรนั่นเองครับทรงเป็นพระมหากรุณาธิคุณวันนี้ผมจะพาทุกท่านนั้น ขับรถล้อไปตาม Landmark หรือ ขับรถล้อไปตามเส้นทางอารยธรรม การทำเกษตรกรรมของ พี่น้องหมู่บ้านดอนหันหมู่บ้านมาลาหมู่บ้านแห่หมู่บ้านนาดอกไม้ครับ ไปครับผม เป็นจุด Landmark แห่งใหม่นะครับ
พร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ วันนี้ผมช่างก้อปนนท์อาสาฝหลวงพาทุกท่านไปเที่ยวชม Landmark ที่สร้างขึ้นด้วยน้ำพระฤทัยของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ นี่คือเขื่อนเนื่องจากพระดำริลำน้ำเชิญ ซึ่งทดน้ำลำน้ำเชิญไว้แล้วยกน้ำขึ้นคลองสาขาฝั่งซ้ายและขวา หล่อเลี้ยงชีวิตของประชาชนเกษตรกร ตำบลชุมแพหลายหมู่บ้านเลยทีเดียวครับ ถนนเส้นนี้ครับเป็นถนนเลียบคลองจากเขื่อนทดน้ำไปหมู่บ้านดอนหันฮะสร้างขึ้นหลังจากสร้างเขื่อนทดน้ำครับ แต่เดิมทีถนนเส้นนี้ไม่มีถนน ลัดผ่านไปครับเป็นทุ่งนา แต่เมื่อมีเขื่อนทดน้ำมีคลองสาขาฝั่งซ้ายแล้วก็เกิดถนนขึ้นครับ ทำให้เกษตรกรประชาชนสัญจรไปมาได้ เมื่อมาถึงโค้ง คุ้มน้ำนี่นะฮะก็จะเป็นส่วนของหมู่บ้านดอนหันครับ ซึ่งเป็นถนนที่พระองค์ท่านนั้นได้จอดรถพระที่นั่ง และ เดินพระดำเนินด้วยเท้านะผ่านทุ่งนาไปเขื่อน ฝายเดิมที่ขาดบ่อยนะครับ ก็เลยมีรับสั่งให้สร้าง ฝายทดน้ำหรือเขื่อนทดน้ำขึ้นด้านบนเพื่อทดน้ำให้น้ำนั้นยกระดับผ่านคลองมาได้ ด้านซ้ายและขวาฮะก็จะเป็นพื้นที่ทำการเกษตรของ หมู่บ้านดอนหันครับทรัพย์ในดินสินในน้ำหากดินดีมีน้ำทำการเกษตรแล้ว ประชาชนก็จะมีรายได้เลี้ยงครอบครัว พร้อมกับทำการเกษตรให้มีอาหารกิน นะครับ มีความสุข หากรู้จักพอหรือว่ารู้จัก คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองครับ ไม่กู้หนี้ยืมสิน หากกู้นั้นจะเป็นการกู้อย่างชาญฉลาดครับ กู้เพื่อจะซื้อเครื่องสูบน้ำ กู้เพื่อที่จะซื้อรถไถเดินตาม มาเป็นเครื่องมือในการทำการเกษตรทำมาหากินฮะ แต่หลายคนนั้นกู้เพื่อจะซื้อรถยนต์ครับ เพื่อให้ลูกหลานนั้นขับไปทำงาน เมื่อออกจากงานแล้ว ก็โดนยึดรถ เสียทั้งไร่เสียทั้งนา นี่คือการกู้ ในสภาพปัจจุบันครับ แต่การกู้ด้วยการกู้แบบอย่างชาญฉลาดนั้น กู้มาเพื่อที่จะซื้ออุปกรณ์ทำการเกษตร เครื่องสูบน้ำรถไถนา เพื่อที่จะให้มี เครื่องมือในการทำเกษตร ให้มีเครื่องมือทุ่นแรงได้หนึ่งครับ นี่คือการกู้ครับ ชีวิตเกษตรกรนั้นทำมาหากิน กับแปลงนาเพื่อให้มีอยู่มีกินครับ แต่ชีวิตมนุษย์เงินเดือนข้าราชการนั้น ทำงานเพื่อเอาเงินนั้นมาซื้อข้าว เราต้องเข้าใจ
ครับผมขับรถมาประมาณสามนาทีครับผมก็ถึง ทาม ซึ่งเป็นนาทาม อู่ข้าวอู่น้ำ ส่วนที่เป็นนาทามนั้นก็คือนาที่มีดินดีครับ ทรัพย์ในดินสินในน้ำนี่คืออู่ข้าวอู่น้ำของอำเภอชุมแพนะครับ ชาวตำบลชุมแพ นะครับ เกิดขึ้นจากการย้ายถิ่นฐานของ คนภูเวียงนะครับ ย้ายออกมาขี่เกวียนออกมาอยู่ บ้านนาดอกไม้หรือกุดแห่น้อย ก็สร้างหลักปักฐานทำการเกษตร ได้ข้าวได้น้ำเนี่ยเอากลับคืนไปบนภูเวียง เดิมทีนะครับผมชุมแพนั้นเป็นหนึ่งตำบลของ อำเภอภูเวียง ก็ที่นี่เป็น ดินแดนอันแห่งอารยธรรมนั่นเองฮะและ เป็นที่นะครับสำหรับ ควรศึกษาไว้และเป็น Landmark ที่หลายๆคนนั้นควรที่จะมา เดินวิ่งหรือปั่นจักรยานครับ พร้อมกับหน้าร้อนเมษานั้นก็สามารถที่จะเล่นน้ำคลองคลายร้อนได้ มีโซน บังแดด มีโซนบังต้นไม้ ตลอดทั้งสายคลอง ชลประทานแห่งเขื่อนทดน้ำในโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริ ลำน้ำเชิญ โครงการอันเนื่องมาจากดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า วันนี้ผมก้าวนนท์ อาสาหลวงรายงานไปครับผม ถนน นามาครับผมนามาเที่ยวนะครับ น้ำก็ไหล ตลอดทั้งสายนั่นเองฮะเย็นเล่นน้ำได้ครับช่วง เมษาร้อนๆ จะมีโซนที่บังแดดซึ่งเป็นพุ่มไม้ต้นไม้อยู่ ไปครับผมมาปั่นจักรยานกัน นี่คือ ไทม์ครับผม นี่คือ ห้องคอยลอย ซึ่งเป็นแหล่งน้ำและมีสถูปเจดีย์ นะครับเป็นแหล่งน้ำที่อยู่สายเดิม ไปครับผมขอบคุณครับภูเวียงฮะ สามารถมองเห็นได้วันนี้ครับ
ตากาชุมแพขายวัวเพื่อส่งให้ไอ้ก๊อบเรียน กลับมาเป็นเจ้านาย เพื่อนมันบอกว่าไอ้ก๊อบเสียคน เสียคน เสียจนหมดตัว เที่ยวจนหัวปั่น แล้วไม่นานไอ้ก๊อบก็กลับมา กลับมาชาวนาดำ ทำนา ทำนา และไถนา